The Moment Podcast MOMENT ดีๆมีได้ทุกวัน อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราพี่ขอย้อนกลับมาเมื่อกี้เราหลักไมค์กันนะเนาะ
ได้ครับ
เอ่อนอกจากเคล็ดลับแล้วเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินว่าเวลาปั๊มไปทำงานอย่างเช่นไปทำงานที่คาเฟ่มันมันเป็นยังไงนะฮะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยไหม
คือคนคนอื่นอาจจะแบบหาสมาธิเนาะแบบเอ้ยขอทำงานขอที่ที่มีสมาธิหน่อย
อ่าอ่า เงียบเงียบ
ห้องเงียบๆเลยก็ว่าไปเปิดเพลงอะไรเงี้ย
อยู่คนเดียว อ่า
แต่ความแปลกการทำงานของปั๊มก็คือปั๊มชอบทำงานที่คนเยอะ <laughs> เหมือนคนเหงา
<laughs> แล้วไม่แล้ว <laughs> แล้วแล้วมันแล้วมันจะมีสมาธิในการทำงานเหรอครับ
<chuckles> เพราะว่าปั๊มเป็นคนที่แบบไม่ไม่ใส่หูฟังเลยนะพี่แต่เวลาปั๊มวาดรูปหรือคิดคอนเทนต์หรือว่าเขียนไอเดียอะไรสักอย่างอะเมื่อไหร่ก็ตามที่ปั๊มอยู่กับคนเยอะๆอะแล้วอยู่ดีเสียงของคนบรรยากาศมันหายไป
อ่า อ่า อ่า
ไม่มีคนเดินผ่านคือมัน
ทั้งทั้งที่นั่งกันเต็มร้าน
ใช่มันเหมือนเราหลุดไปอยู่ภวังค์ในงานเราอะพี่อันนั้นคือสมาธิของปั๊ม
อ๋อ อ๋อ
เรารู้สึกว่าเนี่ยเราเกิดสมาธิ
ไม่แล้วแล้วมันแล้วมันแล้วมันเข้าไปอยู่ในภวังค์ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดี
โอ้ยเพราะในคาเฟ่เนี่ยมีทั้งดนตรีทั้ง
ใช่ครับพี่ มันรันด้วยความสนใจอะพอเราไปอยู่ในที่คนเยอะเราจะสนใจคนอื่นมาก
อืม หมายถึงว่าเราสังเกตคน
เราจะสังเกตเราจะสนใจโต๊ะนั้นกินอะไรแต่งตัวยังไง
อ๋อ
แต่พอเราเมื่อเราเบี่ยงความสนใจทั้งหมดสิบความสนใจอะมาอยู่ที่งานอันเดียวได้พี่นั่นคือสมาธิ
อ่า อ่า หมายถึงว่าเวลาปั๊มจะสร้างสรรค์ผลงานปั๊มก็อาจจะแบบชอบที่จะไปนั่งคาเฟ่ที่จะไปดูคน
ใช่ครับ ใช่ชอบบรรยากาศใช่ครับผม
คนรอบๆตัวเราว่าแล้วก็สังเกตเขาพฤติกรรมของเขาหรือว่า
อ่า
moment ที่เขามีณตอนนั้น
ใช่พอสังเกตได้ปุ๊บก็ดิ่งเข้าไปในงานเราเลย
แล้วก็ โอ้เก่งว่ะ เนอะ
แต่ก็ไม่รู้มันทำมันมาได้ยังไงนะพี่แต่ว่าอย่างช่วงหลังถ้าทำงานปุ๊บคนก็บอกว่าอ่ะขอในพื้นที่ทุกคนมีสมาธิไม่เหมือนกันเนาะแต่ปั๊มขอแบบ
เออ เออใช่
ขอที่มีคนเลย
อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ปั๊มสร้างงานได้อะแต่ว่าปั๊มมีสมาธิกับงานนั้นจริง
แล้วเวลาเราอยู่ในภวังค์หรือว่าเขาเรียกว่า in the flow เนี่ยเราเรา คือเราจะไม่ได้ยินอะไรเลยใช่ไหม
ๆมันมันก็จะคิดแต่เรื่องนี้พี่มันก็เป็นเสียง ambient นะพี่แต่ไม่โฟกัส
อ่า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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่าไปเสียง ไปแต่ถ้าเราแบบโฟกัสปุ๊บเราจะได้ยินว่าเขาพูดอะไร
อ่า อ่า
นั่นคือการโฟกัส
อ่า
แต่เมื่อเราโฟกัสงานปุ๊บมันจะเป็น ambient หมดเลย
อ่าแล้วพอเราเสร็จงานเสร็จปุ๊บไอเสียงรอบข้าง
มันก็จะกลับมามันก็จะอ๋ออ๋อเขาพูดเรื่องนี้กันอะไรมันก็จะกลับมาอย่างเงี้ย
<laughs> เออ แล้วระยะเวลาในการสร้างสรรค์ผลงานของปั๊มในแต่ละรูปแต่ละแต่ละข้อความเนี่ยใช้เวลานานไหม
ไม่นานพี่
อ๋อ
แล้วแล้วแต่นะถ้าเป็นงานลูกค้าก็อาจจะมีกระบวนการนู่นนั่นแต่ถ้าเป็นงานโพสต์ปกติทั่วไปก็จะไม่นานเพราะปั๊มเน้นความแบบมันต้องรู้สึกอะ
เออ อืมอืม อ่า
บางทีอะ
ความเรียวอะความเรียวไม่เฟก
เขียนใช่เขียนเสร็จปุ๊บแบบ
อ่า
ไม่จริงอะปลอมอะ
อ่าไม่
คือเป็นความความรู้สึกนี่แหละแต่เออมันเซตอะอะไรเงี้ย
อ่า ต้องต้องไม่ประดิษฐ์
ต้องไม่ประดิษฐ์ใช่ปั๊มถึงชอบเล่าให้คนอื่นฟังว่าบางทีอะมันเคยมีครั้งหนึ่งไปไปดื่มกับเพื่อนพี่
อืม ครับ
แล้วก็เขียนข้อความลงแฟนเพจนี่แหละ
อ่า
เขียนแค่ว่าพอ คนแชร์เป็นหมื่น <chuckles> แล้วที่กูเขียนแทบตายล่ะ
คำเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเขียนบ้าง
<laughs> เออ
พอ
พอพออย่างเงี้ยแล้วมันเป็นเย็นวันศุกร์ที่ทุกคนทำงานมาอย่างหนักพี่
อ๋อเนี่ยมันนี้เป็นอย่างเงี้ยเนาะมันมันมีอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละที่ที่ทำให้
เออ
ที่สามารถสื่อถึงถึงคนที่เขามาอ่านอ่ะ
อืมเพื่อนกันนะเหมือนแบบอืมแบบคนปุ๊บคนรู้สึกเหมือนเดียวกันหมดเลย
อ่า อืม
พออะไรเงี้ยรู้สึกว่าอ้าวจริงๆมันเป็นเรื่อง
อืม
feeling นี่
อืม
ไม่ใช่เทคนิคการเขียนต้องสวยไม่ใช่จริงๆ
อืม
คอนเทนต์อ่ะมันต้องมาจากความรู้สึกก่อน
อืม
เพราะสมัยนั้นจับได้ปลอมเซตอะไรเงี้ยอืม
อืมอืมเข้าใจแต่นี้นี้เมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดมันมันมันต้องเรียลมันต้องไม่ประดิษฐ์ ทีนี้ถ้าเกิดเราเทียบกับงานที่เป็นงานจากลูกค้าบ้างล่ะ
ครับผม
เราเราต้องประดิษฐ์ไหม
ประดิษฐ์แต่ต้องต้องต้องยอมรับจริงๆพี่มันประดิษฐ์เนาะแต่ว่า
เพราะมันเพราะอะไรเพราะมันมี brief ไหม
มี brief มี brief อยากได้หนึ่งสองสามแต่ว่าเราแต่เขาจ่ายตังค์พี่
อ่า อืมอืม
<laughs> ไม่เหมือนว่าเขาอะให้เงินเรามา เราต้องทำให้เป็นห้าสิบห้าสิบให้ได้มากที่สุด
เออแล้วเราแล้วเรามีการบอกเขาเวลาเราเราประชุมกันอย่างเงี้ยเราบอกเขาไหมว่าเราต้องการใส่ตัวตนของเราเข้าไป
บอกเขาครับเพราะว่าไม่ใช่เพื่อเราเลยนะพี่บางทีเราก็ต้องบอกว่าเพื่อเขาแหละเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่เสน่ห์ของคิ้วต่ำเข้าไปในงานเขาที่ที่มา collab กันได้อ่ะ
อ่า อ่า เออรู้จักพูด
อ่า
<laughs> รู้จักพูด
เอ อี เอ อี
เออเออเออ
<laughs> เขาจะมียอดแชร์ที่เยอะขึ้นเขาจะมีคนกดไลค์ที่เยอะขึ้นเขาไม่เสียเขาได้กับได้
เออ เออ โอเค เออ
แล้วเพจเรามันเป็น positive
อืม
สินค้าคุณมัน positive ขึ้นอยู่แล้วมันไม่ลบเพราะว่าไอเดียหรือคอนเซปต์เราคิดให้อะพี่
อืมอืม
เราคิดเพื่อให้งานคุณมันบวกขึ้นไปเพื่อให้คนแชร์ไปแล้วมีความสุขอาจจะไม่สนใจสินค้าก็ได้นะ
อืม อืม
แต่สินค้าคุณติดอยู่ในคอนเทนต์ที่มันมีความสุข
อืมอืมอ๋อเขาให้เราคิดคอนเทนต์
ก็ปั๊มจะเสนอไอเดียพี่เขาก็จะบอกคร่าวๆว่าอ่ะ
อ๋อ โอเค
product ตัวนี้แคมเปญตัวนี้อยากจะเล่าเรื่องนี้เรื่องนี้
เออ เออ
อยากให้มีคำนี้อยู่ในคำคมอะไรเงี้ย เราก็ได้
<laughs> แบบกำหนดมาใช่ไหม
กำหนดมา
เออ
เราอ่าเราครีเอทีฟไงพี่สายครีเอทีฟแล้วมา
เออ เออเออ
คิดคิดคิดวาง
เออ
คิดคอนเซปต์ที่จะไม่ให้เขาเลือก
อืม
และคิดคอนเซปต์ที่เขาจะต้องเลือก
อ๋อ plan ไปแล้ว
อ่า plan มาแล้ว
เออ
เรียงลำดับไปแล้ว
เออ
เดี๋ยว
แล้วอย่างนี้ปั๊มมีความกลัวบ้างไหมว่าไอ้สิ่งที่เรา สมมติมันเป็นงานของลูกค้าเนี่ย
ครับผม
สิ่งที่เราเสนอไปในเพจของเราเนี่ยมันจะทำให้ แฟนเพจของเรารู้สึกว่ามันไอ้ไอ้เหี้ยมึงขายของอะมึงเฟกมึงมีเคยมีไหม
รู้ ช่วงแรกมีพี่ช่วงแรกๆไม่รับเลยตอนที่เพจดังปีแรกใช่ไหมครับแสนสองแสนไลค์อะโฆษณาเข้าเยอะมาก
อืม อืม ครับ อืม อืม
แต่ตอนนั้นอะเนี่ยความคิดเนี่ยเลยพี่
อืมอืม
ไม่เอา
อืม
เขาอะเสพติดที่ผลงานเราทำไมเราถึงดูดูถูกเขาด้วยการเอาของไปขายให้เขา
อืม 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 ศิลปินศิลปิน
เออไปปุ๊บระหว่างที่คิดก็คือหิวข้าวด้วย
เออ <laughs>
The Mo
เออเออ
ระหว่างที่คิดคือท้องก็ร้องไปด้วยอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งตึงโต๊ะเออ
เราก็รู้สึกว่าเออมันมันปรับตัวตามวัยด้วยพี่
ครับ
คือศิลปินหรือว่า artist เงี้ยมันก็ต้องมีความเป็นคนปกติที่
อืม
คุณคุณต้องสมดุลกับทั้งสองโลก
อืม อืม
พอโตขึ้นก็เริ่มอ่านช่วงแรกก็ tie-in เนาะก็เลือกสินค้าได้ไม่หมด
เออ เออเออเออ
ก็เลือกได้ที่เล่าได้เพราะว่าเราบอกว่าถ้าคุณยัดเยียดสินค้าตัวนี้มา
เออ
target ในเพจเรามันไม่ใช่อ่ะ
อืมอืม
คุณก็เสียเงินเปล่าเราถ้าเราไม่คิดเราเลยได้เงินนะพี่
เข้าใจ อืม
เราก็ทำไปอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็ทำงานให้เขาจนแบบจนช่วงหลังมันก็มันเหมือนว่าแฟนเพจผมเคยขึ้นโพสเลยพี่
อืม
ขึ้นโพสเพราะมันช่วงแรกๆที่ tie-in ผมก็มีคอมเมนต์แบบว่าอ้าวแอบขายของขายของอีกแล้วเนี่ย
เออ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 
ผมขึ้นโพสเลยว่า
อืม
โพสต์ไหนที่มีขายของมีขายของจริงๆครับ
อืมอืม
ไม่ได้หลอกขายด้วย
อืม
อ่า ขายของจริงๆ แต่ขอให้แฟนเพจรู้ว่าทุกสินค้าที่เลือกมา คิดมาหมดแล้วว่าอันไหนมันเล่าได้ อันไหนที่มันเป็นคำคมได้
อืม
อันไหนที่เป็นรูปวาดได้ แล้วคุณแชร์ไป
อืม
มันไม่รู้สึกประดึกประดาขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกว่า
มันก็เหมือนเราเราก็บอกเขาไปตรงๆเราก็บอกแฟกต์ไปว่าเอออันนี้เราทำงานมันเป็นงานชิ้นหนึ่ง
เราคิดมาแล้ว ใช่พี่บอกตรง แล้วต้องได้เงิน บอกเขาจริงๆนะพี่
อ่า
ต้องได้เงิน
อ่า
แล้วเราต้องได้เงินมา เพื่อที่จะ เพื่อพรุ่งนี้จะตื่นมาให้กำลังใจคุณต่อไงต้องให้กินข้าวนิดนึงอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ฉันบอกเขาตรงๆ แล้วผม
ซึ่งซึ่งลูกเพจแฟนแฟนเพจก็ยอมรับในสิ่งที่เราทำ
ก็มีคนยอมรับครับ ก็เขาก็ยอมรับเห็นใจ ไม่ยอมรับเขาก็แค่ไม่ต้องตาม
อืม
มันมันง่ายมาก
อืมอืม
เราแค่รู้สึกว่าถ้าพูดเนี่ย เขาคนเขาไม่ผิดนะครับ ส่วนเขาอึดอัดโฆษณาเยอะไม่อยากดู
อืม อืม
เขาอยาก อ่า อาจจะไม่ค่อยเข้าดูบ่อย หรือออกไปบ้าง
อืม
ก็ไม่เป็นไรเลย เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของเขา
อืม
เราต้องเคารพ
ใช่ ก็คือเราเราไปจับมือเขาไม่ได้ว่าง่ายๆอืมอืม
ใช่เราก็มีทางของเรา มีเวของเราแล้วแต่ว่าเราเลือกพี่ถ้าเกิดเราอยากได้เงินจริงพี่
อืม อืม
เราเลือกทุกสินค้าแล้วเรารวยไปแล้ว
อืมก็จริง
ทุกวันนี้เราพยายามเลือกเพื่อให้เข้า เพื่อไม่ให้ทำร้ายเขาเงี้ย
ก็จริง ก็ เพจผมก็ยังไม่มีใครเข้านะครับถ้าอยากเข้าก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ
<laughs> ติดต่อมานะครับทุกคน
ผมผมลงทุกทุกอย่าง ผมไม่มีเลือก
<laughs>
ชัดเจนมาก
เออ มาได้เลยนะฮะ
เออมาได้เลยฮะ
อืม
พี่ว่าไอ้ตรงนี้แหละที่ทำ เขาเรียกอะไรหลายๆคนคงอยากรู้แหละ
ครับ
สำหรับพี่พี่ยังไปไม่ถึงไงยังไม่มียังไม่มีสปอนเซอร์เข้ายังไม่มีอะไรเข้าพี่ก็เลยอยากจะรู้ว่า
อืม
วันหนึ่งเมื่อเราเสียตัวตนของเราไปแล้วเนี่ยพอเราทำงานให้กับคนอื่นเนี่ย
ครับผม
มันมันมันจะมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหนซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้ากันเรื่องต่อไปในเรื่องของตัวตนบนโลกโซเชียลเนี่ยเนาะ
ครับผม
อย่างของปั๊มเนี่ยพี่ก็ถือว่าปั๊มก็เป็นเป็นบุคคลหนึ่งที่มีอิทธิพลมาก
ครับผม
พอสมควรเลยล่ะนะครับสำหรับในบนโลกโซเชียล
ครับ
นะครับปั๊มมองว่าไอ้การที่เรามีชื่อเสียงบนโลกโซเชียลเนี่ยมีผลกระทบกับความเป็นส่วนตัวชีวิตส่วนตัวของเรา อย่างไร
อืม ของปั๊มอาจจะไม่ได้กระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ เพราะว่า
อ่า
อย่างปั๊มเป็นศิลปินที่ อ่า เป็นคนทำงานโซเชียลที่ใช้การ์ตูน
อ่า
ใช้ลายเส้น ไม่ได้ใช้ตัวเรา
ครับ
ไม่ใช่คือปั๊มเดินข้างนอกก็ยังเหมือนใครไม่รู้อยู่
อืม
เดินเล่นๆอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือ
ไม่ได้เป็นแบบดาราที่จำหน้าได้
อ่า อ่าเข้าใจ
อ่าแล้วยังแบบเมาหัวละน้ำได้ <laughs> เดี๋ยวแบบอุ๊ย
อ่าเข้าใจ
คิ้วต่ำเมา มันไม่มีอย่างเงี้ย
เออ
ฉะนั้นอ่ะ โลกส่วนตัวมันก็ในเรื่องการใช้ชีวิตไม่กระทบครับ ยังปกติอยู่
ครับ
เพราะว่ามัน
อืม
มันมีระยะให้มันอยู่แล้ว
อืมอืม
คือเราก็เคยคิดนะว่าจริงๆ ถ้าเกิดเราเขาเรียกว่าอะไร เราดันเนื้อเข้าไปในสื่อ เราจะมีงานเยอะกว่านี้พี่
อืม
เพราะเราคือแบรนด์ของตัวเอง
อ๋อ เออใช่
สินค้ามันจะได้มากกว่าแค่ลายเส้นการ์ตูนอะไรเงี้ย
เออ เออ
เคยดันละ แต่ว่ามีคนมากดร้องไห้
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมถึงกดร้องไห้อ่ะ
<laughs> แซวครับ คือเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขารักผลงานเราละ
อืม
ต่อให้แบบคุณจะเป็นใครก็ตาม แต่เขาจะขอบคุณผลงานเราเนี่ยฉะนั้นมันจะกระทบเรื่องส่วนตัว
อืม
ที่ใช้ชีวิตประจำวันไม่เยอะมากพี่แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
การคิดการอ่านอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้าง
อืม
เพราะบางที
ลักษณะยังไง
เราก็จะเผลอว่า เฮ้ย เราให้กำลังใจคนอื่น เราห้ามเป็นคนไม่ดีสิ
อ่า อ๋อ
เราห้ามคิดแย่สิ
อ่า
บางทีแบบเฮ้ยเราเป็นคนคิดไปเหอะไม่เป็นไรแต่จะทำแบบไหนค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง
<laughs> เออ เออเออก็จริงนะเออ
แบบแบบหงุดหงิดเงี้ย ไม่มีใครมากดไลค์
อืม
<laughs> ไม่ เนี่ยไม่มีใครวิ่งมาทำอย่างนี้ให้หรอกเงี้ย
เออเออ
ฉะนั้นชีวิตจริงมันก็อาจจะต้องที่เป็นเป็นคนจริงๆมนุษย์จริงๆอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม
ก็มีกระทบบ้างแต่เราก็ปรับตัวเอาสุดท้ายเราก็แบบว่า
อืม
เราคือปั๊มคิ้วต่ำ
ครับ
อ่าเรามีบทบาทมันมีบทบาทอยู่พี่เขาออฟฟิศคุณเอาเสื้อเข้ามีเนคไทออกคุณเอาเสื้อออกได้
อืม อืม อืมขอย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้พูดถึงตัวตนในเรื่องของที่เราเป็นแบรนด์ของตัวเองเนี่ยนะ
ครับผม
ที่เมื่อกี้บอกว่าปั๊มเคยเคยได้ลองแล้วว่าเอา push ตัวเองออกไปทำอะไรที่ทำให้เมื่อกี้ปั๊มผมมันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่
อืม
work
มันก็เฉยๆไม่ไม่ได้แย่แต่ไม่ได้ดีครับผม
อ่า อ๋อคนที่มีชื่อเสียงบนโลกโซเชียล
ครับ
ในการที่เขา exhibit อ่าผลงานหรือลายเส้นเขาในหน้าเพจ
อืมครับผม
ใน direction หนึ่งว่าง่ายมีหนึ่ง
ครับ
direction นี่คือนี่คือ
อ่า
direction ที่เริ่มต้นมา แล้วอยู่ๆวันดีคืนดีเขาอยากจะเปลี่ยนนะปั๊มคิดว่ามันทำได้ง่ายไหมสำหรับสมมุติว่าพี่มีคนตามสองล้านกว่าคนเหมือนปั๊ม
อ่า
แล้วแบรนด์พี่เป็นอย่างเงี้ย แล้ววันดีคืนดีกูจะเปลี่ยนไปทำอีกแบบหนึ่ง
อ่าอ่าอยู่เดียว
เออ
ไปแล้วนุ่งขาว
ไป เออ
<chuckles> คุยในวัด <chuckles> <laughs>
โอ้ยเอออ่าประมาณนั้นก็ได้เออ
อ่า
ทีนี้ไอ้ผลกระทบตรงนั้นเนี่ยปั๊มว่ามันมันมัน มัน
มัน
เออมันจะมี
มีครับ
แล้วแล้วเราจะจัดการกับตรงนั้นยังไงวะ
เราจัดการเขาไม่ได้พี่เราต้องจัดการตัวเองเราต้องยอมรับกับสิ่งนี้เพราะว่ามันมีผลกระทบอยู่แล้วฮะ
อ๋อ อืม
เพราะว่าผมอย่างผมเคยเคยคุยกับแจ้ปอนอย่างเงี้ยที่เมื่อก่อนเขาเป็น content creator สนุกสนานตลกมาเลย
อืมอืม อืมอ๋อพี่ผู้หญิงใส่แว่นเออน่ารักนะ
ใช่ครับพี่ปอนเนี่ย ช่วงหลังเขาเริ่มแบบอ่ะมาพูดถึงจิบชาเย็นใจปลูกต้นไม้ธรรมดาไม่ต้องตลกอะไรละอย่างเงี้ย
<laughs> เออเออเออ
ผมคิดว่ามันมีจุดเปลี่ยน หนึ่งทั้งยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวแต่ว่าจุดเปลี่ยนมันคัดคนให้เราพี่
อืม อืมอืม อ
เพืราะผมดูพี่ปอนมาตั้งแต่ต้นผมไม่เคยรู้สึกว่าพี่ปอนเปลี่ยนแต่ผมแค่รู้สึกว่า
มอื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 ม อืม
creator เนี่ยเปลี่ยนตามช่วงวัย
เออมันเป็นการพัฒนา
ใช
มันเป็นการจังหวะชีวิตจังหวะเวลา
่ อืม
ณตอนนั้นหรือว่าเป็นพี่เชื่อว่ามันเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรไอเดียที่เราเกิดขึ้นณช่วงเวลานั้นที่เราต้องการทำทีนี้ถ้าเกิดเราตอบ
ใช่ครับผม
why ของตัวเองได้ว่าเราทำไปทำไม
อืม
เพราะฉะนั้นไอการที่เราจะคาดหวังให้คน ที่ที่เราคิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อเรา มันก็คงไม่ได้มันก็คงไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรกับสิ่งที่เรากำลังจะทำ
ใช่ ก็อาจจะมีบ้างแต่แค่แบบไม่ไม่ไม่ได้เป็นส่วนหลัก
ใช่ไหม อืม ใช่
เพราะปั๊มเคยบอกว่าถ้าเกิดมันดีแล้วเราตายอยู่กับที่อะปั๊มยอมก้าวดีกว่า
ครับ อ่าอ่า
คือปั๊มไม่ยอมให้เท้ามันเน่าอ่ะไม่เอา
โอเค นี่แม่งหล่ออีกแล้วว่ะ ทำไมมันหล่อได้ขนาดนี้วะเนี่ย
อันนี้
อ่ะ
มีสคริปต์อยู่ด้านหลังอยู่นะ
มา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆน้องต่อมาเลยอ่ะเรากลับมาความเป็นตัวตนกันบ้างนะครับบนบนโซเชียลเนาะ
ครับมา
ทีนี้ไอจากการที่เราได้รับความนิยมนะครับแล้วก็มีผู้ติดตามผลงานเรามากมายมหาศาลเลยเนี่ยนะสำหรับปั๊มแล้วปั๊มคิดว่าอะไรที่เป็นสาเหตุ
อืม
ที่ทำให้คนติดตามผลงานเรามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันครับ
อืม อย่างแรกคือหนึ่ง
พอแปดปีแล้วนี่ใช่ไหม
แปดปีเข้าสู่ที่แปดใช่ครับผม
อืม
ธรรมดาเข้าถึง
อ่า
แล้วก็ไม่หายไป
เฮ้ยตายตายไปยังวะ
<laughs> เพราะเพราะถ้าหายไปยังไงอ่ะเขาก็ลืมเขาก็อาจไม่ได้ตามเพิ่มอย่างเงี้ยแล้วก็เราเรา
เออ
run เรา run คอนเทนต์
เดี๋ยวนะขออีกทีเมื่อกี้อะไรนะ
ธรรมดาครับผม
หนึ่งธรรมดา
เข้าถึง
สองเข้าถึง
ใช่ครับ
สามไม่หายไป
ไม่หายไปแค่นั้นเอง
อ่ะโอเค
ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนางานไปเรื่อยๆ
อืม
ตามยุคสมัยตามเทรนด์
ครับ
แค่นั้นเอง
เดี๋ยวขอขยายความหน่อยไหมธรรมดานี่คือยังไง
คือเมื่อก่อนงานของมันมันเป็นงานเราจบออกแบบมาเนาะพี่เนาะเราคิดเยอะมาก
เออเออเหมือนกันเลย <laughs> พวกเพอร์เจอร์เนี่ย
แต่เออ เราคิดเยอะมากคิด คิดเยอะ compose คือคิดหมด
อืม
พอยุคนั้นอะ target เป็นแบบนี้แต่ช่วงหลังกลุ่ม
อืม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 
target มันเริ่มเปลี่ยนไปคนเรามันแบบมันเหมือนตลาดพี่เขาก็ไปมีสิทธิ์ไปซื้อร้านอื่น
อ๋อแล้วก็มองที่กลุ่มเป้าหมาย
ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ๋อแล้วช่วงหลังเราก็อาจจะไม่มีเวลาแบบมันโตขึ้นตามวัยอะพี่เออ
เออ อืมอืมอืม
มันก็เลยอ่ะอาจจะต้องแบบธรรมดาเข้าถึงคืออย่างที่บอกว่าคอนเทนต์มันจะค่อนข้างง่าย
อืม
ไม่ต้องตีความอะไรมาก
อืม อืม
แต่เขาถึงเน้นเร็วตอนนั้นนะเน้นแบบเน้นรู้สึกอ๋อรู้สึกดีจังรู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
อืมอืม
แล้วก็ไม่หายไปคือมันลงมาอย่างสม่ำเสมอที่พี่บอก
ครับ
แปดปีก็คือลงมาตลอด
อืมเก่งมากเลยอ่ะเก่งมากจริงอ่ะ
หายไปไม่เกินสามวันอะไรอย่างเงี้ย สามอันเนี้ยทำให้เราอยู่มาแล้วก็ทำให้คนเพิ่มมาเรื่อยๆระหว่างที่มีคนเพิ่มมันก็มีคนหายไปปกติ
อืม อืม
เราก็ไม่รู้หรอกมันก็อาจจะมีคนหาย
อืมอืม
ที่ที่ไม่ได้ตามเราแล้วก็มี เพราะบางทีไปเจอแฟนเพจงานอื่นว่าอ๋อเคยตามแรกๆแต่ช่วงหลังไม่ได้ดูแล้วก็มี
อืมอืม อืมอืมอืม
ฉะนั้นมีคนเพิ่มมีคนหายปกติ
อืม
วัยรุ่นที่เคยอยู่ในเพจมาก็อาจจะไหลไปอยู่ในแพลตฟอร์มอื่น
อืมเพราะแก่ขึ้น
ใช่เพราะแก่ขึ้นเออแล้วก็อาจจะมีกลุ่มคนแก่ที่เพิ่งเล่น
<laughs> เออเออ
Facebook
เออเออเออเข้ามาอ่า
เพิ่งมาเห็นเราอ่าก็อาจจะชอบเราฉะนั้น แต่ระหว่างนั้นเราไม่ได้แบบว่าทำเพื่อ support นะเรา support ตัวเองด้วย
อืมอืมอืม
พอเราโตขึ้นเราก็มีเรื่องให้คิดเราก็อยากจะทำงานที่มันเป็นคนที่แบบสบายใจเราด้วยไง
อืมเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราหาจุดยืนของเราได้อย่างเมื่อกี้ที่บอกก็คือธรรมดา
เข้าถึง
เข้าถึง
แล้วก็ไม่หายไป
ไม่หายไปถ้าเรามีจุดยืนตรงนี้เนี่ยแล้วเราปฏิบัติตามมันก็มันก็จะทำต่อไปเรื่อย
ใช่ครับ แต่ต้องเป็นจุดที่ไม่ฝืนด้วยนะครับผม
ๆเออเออ
หมายความว่าถ้าเกิดคุณเกิดมาเพื่อแบบต้องพิเศษต้อง special วาดน้อยแล้วแบบรู้สึกอยากจะอ้วกเงี้ย
เออ
คุณก็ต้องทำแบบนั้น เพราะนั่นคือจุดยืนของคุณ
เออ เออ
จะไม่เหมือนกัน
อ๋อโอเค อ่ะทีนี้มาถึงความกดดันบ้าง
อืม
ไอจากการที่เรามีชื่อเสียงมีตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยบนโลกโซเชียลเนี่ยนะ
ครับ
รู้สึกกดดันบ้างไหมว่าเราจะไม่สามารถตอบสนองความต้องการของแฟนๆสองร้อยเอ้ยสองล้านกว่าคนเนี่ย ในอย่างที่เขาต้องการ
มีครับผมอาๆนึกออกนึกออก
นึกออกไหมเพราะว่าเพราะว่าบางคนมันก็ต้องการอย่างเงี้ยบางคนก็กูอยากได้อย่างเงี้ย
อา
เอออย่างเงี้ยปั๊มรู้สึกยังไงบ้างกดดันไหม
ช่วงแรกกดดันนะพี่ ช่วงเด็กๆเลยอะ
อืม
สองสาม ปีแรกกดดัน
อืมเพราะอะไรเพราะเราคาดหวังเหรอหรือไง
เพราะเรารู้สึกว่าพอคนมันมีคนตามเยอะๆอะพี่
เออ
เราก็รู้สึกแบบ
ไอ้ที่ขึ้นเป็นแสนใช่ไหม
อ่าคือเป็นแสนนะคนก็ต้องแบบอยากได้คำคม
เออ เออ
คนอะไรเงี้ยคือคิดไปเองแหละคิดไปเองของคนที่อยู่ในอยู่ในไฟเนาะเราก็จะคิดไปเงี้ย
เออเออ ครับ อืมอืมอืม ครับ
ก็รู้สึกไปเองว่ากดดัน
ก็ แล้วเราแล้วแล้วไอ้ความกดดันตอน แบบนั้นเนี่ยมันหายไปตอนไหน
มันหายไปตอนที่บอกพี่ที่บอกมันเหลิงหมายว่า
อ๋อ
พอความกดดันมากๆเราเหมือนแบบอ่ะเราเหลิงด้วยกดดันด้วยมันมันปนกันไปหมด
เออ เออเออ เออ
คือช่วงที่ผมออกหนังสือเล่มแรกพี่คนต่อแถวยาวเป็นแบบยาวมากอะ
โอ้อืม
แล้วพอเล่มเล่มต่อมาไม่กี่เล่มเอง
อืม
ไม่แทบไม่มีคนเลย
อ๋อโอเค
ไปนั่งที่บูธมันก็เริ่มเตือนสติแล้วว่ามันก็เรียกว่าเรากดดันด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆหายไปตามมันก็โตขึ้นนะพี่มันก็ค่อยปรับปรับจูนความคิดตัวเองว่าเฮ้ยเราจะเอาความรู้สึก
เออ
moment แย่ๆเนี่ยมาทำยังไงดีหนึ่งก็คือดิ่งทิ้งทุกอย่างเลยเคยคิดอยากจะปิดเพจด้วย
อืม อ๋อขนาดนั้นเลย
ช่วงแรกๆแบบว่าพอละในเมื่อมัน
ตอนนั้นตอนนั้นคนตามเท่าไหร่
ก็เป็นแสนแล้วนะพี่สามแสนสี่แสนห้าแสนอย่างเงี้ย
โอ้ ย มึงมึงอาถรรพ์มาก <laughs> เอออารมณ์ชั่ววูบ
<laughs> แบบอือหือ ตัวต้องกายอย่างทรงเกียรติอย่างเงี้ย
เออเออ
โชคดีขอบคุณตัวเองตอนนั้นมากครับ <laughs> ที่ไม่ปิด
<laughs> อารมณ์ชั่ววูบ
เออมันรู้สึกว่ายังเคยคุยกับบกเลยว่าแบบ
เออ
สักห้าแสนผมอาจจะแบบ
เออ
พอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออในตอนนั้นอย่างเงี้ย
เออเออ อำลาวงการ
เอาละวงการเป็นใครอ่ะ <laughs> อำลาไปใครวะ
<laughs> เออ
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกแบบตอนนั้นโชคดีมากที่เราเอาความรู้สึกแย่ดาว
เออ อืม
มารู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองดี
อืม
คนไม่กี่แสนอ่ะจากคนกดไลค์สมมติคนกดไลค์สิบคนเหลือคนกดไลค์ห้าคนอ่ะ
อืม อืม
ต้องทำให้คนกดไลค์ห้าคนที่เหลืออยู่เป็น special วี ไอ พี ของเราให้ได้ ต้องทำให้เขาพูดว่ากูอยู่เพจนี้ตั้งแต่ตอนนั้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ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 
รู้สึกก็อยากพัฒนางาน
เออมันเหมือนปรับปรับ attitude
ปรับให้จูด
อ่าปรับทัศนคติของเราไปในทางทางทาง
อืม
positive
กดดันได้แต่มันต้องมันต้องมันเออมันต้องสนุกอะพี่มันต้องท้าทายอย่าใช้คำว่ากดดัน
อ่า อ่า
ให้เป็นคำว่ากดดันเป็นท้าทายแล้วมันจะสนุกมาก
อืมอืม
อืม
คือพี่เวลาพี่ทำงานทุกอย่างเนี่ยพี่จะมีคำถามคำถามหนึ่งที่พี่ย้อนกลับไปถามตัวเองตลอดเวลาเลยพี่กลับไปถาม
ครับ
why ของตัวเองอะว่าพี่ทำไปทำไม
อืม
แล้วพอเราหาคำตอบตรงนั้นได้เนี่ยเราก็จะมีเหมือนกับ direction ให้ให้เรา solve problem หรือว่าไปต่อ
ไปต่ออื มอืม ใช่ครับผม
ได้ ซึ่งซึ่งมันเป็นมันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นคำตอบของแต่ละคนที่ต้องหาด้วยตัวเองนะ
ใช่พี่หาให้ไม่ได้ไม่ว่าง
ใช่
<laughs> ไปหาเอง
<laughs> ต่อให้เราจะให้กำลังใจเขาหรือสร้างแรงบันดาลใจมากแค่ไหน
เขาต้องไปหาใช่ครับผมเขาจะรู้เองเขาจะเจอเอง
เขาก็ต้องไปหาคำตอบของเขาเอง เออ ใช่ เขาจะรู้เอง
เออด้วยกระบวนการของเขาเองมันจะเขาจะรู้จะเห็นแน่นอนอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม อ่ะทีนี้เรามาถึงอนาคตบ้าง
อนาคตใช่ไหมครับผม
นะครับปั๊มวางแผนอนาคตของคิ้วต่ำไว้ยังไงบ้างฮะ
โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เซน step อะพี่เราก็อยากใช่ครับเราเพจเริ่มโตละคิ้วต่ำเริ่มโต
โอ้ขนาดนั้นเลย อ่าอ่า
มีหนังสือมีงานออฟไลน์ออนไลน์อ่ะวางแผน
อ่า โอ้โห
อยากมีแบบโมเดลมีนู่นมีนี่อยากให้หนังสือได้แปลเป็นภาษาต่างๆอยากมีโอกาสได้ทำซีรีส์เป็นหนังจากเรื่องนั้นคิดไปเยอะมาก
เออเออ อืมอืม อืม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 
แต่พอเจอโควิดปุ๊บ
อืม
อนาคตไม่ใช่เรื่องที่ไกลละ มันใกล้กว่าเดิม
อืม
อาจจะเป็นพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้า
อ๋อ
แล้วก็เน้นทำงานที่มีอยู่ให้เกิดคุณภาพพอ
อืม
คือพี่มันมันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่านี่แหละการอยู่กับปัจจุบันมันสำคัญที่สุด
อืมมัน
มันเป็นเหตุการณ์ที่พิสูจน์จริงๆอ่ะ
นั่นหมายความว่าปัจจุบันนี้ปั๊มก็อนาคตก็คือกูทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ใช่ครับเป็นเรื่องของ
แค่นั้นเอง
งานที่ส่งอาทิตย์หน้าเป็นเรื่องของโปรเจกต์ที่ต้องทำอะไรเงี้ย
อ่า อืม
มันจะเป็นเรื่องที่สั้นลงแต่ว่าต้องให้คุณภาพมันแน่นขึ้น
อืม แล้วเราก็จะไม่เครียดด้วยป่ะหมาย
ด้วยครับผม
หมายถึงว่าคือการวางแผนมันเป็นเรื่องดีการมีเป้าหมายเป็นเรื่องดี
ใช่ครับผมอืม
แต่การที่เราเราไปเขาเรียกอะไรมันคาดหวังอ่ามันคาดหวัง
อืมมันคาดหวัง
ว่าเราต้องเป็นอย่างนี้ทำแบบนี้ถึงเวลานี้เราต้องทำเป็นแบบนี้ไอ้ตรงนั้นมันทำให้เราเราเหนื่อยด้วยว่ะเราหมดกำลังใจนะเราว่า
อืม เหนื่อยพี่ เหนื่อยเหนื่อยด้วยตัวเองนี่แหละบางทีอ่ะเออ
เออเนาะ
โลกยังไม่เคยคาดหวังอะไรจากเราขนาดนั้นเลย
ถูกต้องโอ้โหเห็นไหม มันมาอีกแล้วอ่ะเออ
ไปเองเราไปเองเราแบบอ๋อฉันสำคัญ
เออ อืมอืม
<laughs> ก็รู้สึกว่าอืมเรารู้สึกไม่ต้องคาดหวังขนาดนั้น
อืม
ยังมีเป้าหมายยังมีแผนอยู่แต่ว่าอาจจะระยะเวลาอาจจะไม่ได้ยาวขนาดนั้น
ครับ
มันจะได้มีสติไม่ประมาท
อืม
วันนี้โควิดทำให้แผนสิบปีของบางคนพังไปไม่เป็นท่า
อืมอืม
ทำให้แผนสอง สองปีของคนบางคนไม่พังไม่เป็นท่าอย่างเงี้ยไม่ได้แปลว่าเขาวางแผนไม่ดีนะครับแต่มันแปลว่าโลกมันไม่แน่นอน
อืม ครับ ใช่
อืมแค่นั้นเลย
อืมเพราะนั้นอ่ะสรุปอนาคตของคิ้วต่ำก็คือ
เย็นนี้กินบุฟเฟ่ต์
<laughs> ชวนไอ้นั่นไปด้วย ชวนไอ้นั่นไปด้วยรออยู่ เออเออโอเคก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ใช่ครับผม
ง่ายๆนะครับทีนี้ถ้ามาถึงวันหนึ่ง
ครับ
ที่มีคนอยากให้กำลังใจคนอื่นเหมือนที่ปั๊มให้กำลังใจเนี่ยนะปั๊มมีข้อเสนอแนะให้กับคนเหล่านั้นยังไง
ให้กำลังใจคนอื่นอะเริ่มต้นจากให้ในชีวิตประจำวันก่อน
ให้กำลังใจตัวเองก่อน
ให้ใจตัวเองก่อน เอาตัวเองอะให้ตื่นมาแล้วมาทำงานก่อน
เออ
เอาตัวเองให้รอดจากบ่ายวันนี้ก่อนเอาตัวเองให้รอดจากเย็นวันนี้ก่อนอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
จะได้ให้กำลังใจตัวเองก่อนแล้วก็ตัวเองต้องแข็งแรงก่อน
อืม
อืมตัวเองต้องแข็งแรงก่อนถึงจะไปแบบดูแลคนอื่นได้
อืม อืม
อย่าเพิ่งไปหวังว่าเราจะต้องเป็นโหคนที่แบบดูแลทุกคนได้ไม่ต้องเอาตัวเองก่อน
อืม อืม
เอาตัวเองให้มีความสุขจริงๆก่อน
ครับ
แบบไม่หลอกตัวเอง
อืม
แล้วก็ลองเลือกที่จะให้ความสุขจากคนใกล้ตัวพี่อย่าเพิ่งไปโพสต์ status เก๋ๆ
อ่า
ทั้งที่เรายังไม่ให้กำลังใจเพื่อนที่นั่งแบบเสียใจอยู่
อ๋อโอเค
เอออย่าเพิ่งไปแบบนู่นทั้งที่เราไม่เคยชมกับข้าวแม่ว่าอร่อย
เออ เออ
เอาใกล้ตัวก่อน
เออเออ
อย่าเพิ่งไปออนไลน์เยอะ
เออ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 
เอาออฟไลน์ก่อนแล้วค่อยๆขยับขยายไป
เออเออ
แล้วก็อย่างที่บอกให้ถามตัวเองว่าเราทำเพื่ออะไร
อืม อืม
คุณทำให้คุณให้กำลังใจคนอื่นเพื่ออยากดังเหรอ
อืม
หรือคุณให้กำลังใจคนอื่นเพื่อที่อยากให้คนอื่นมีความสุขฉะนั้นเริ่มจากใกล้ตัวไปก่อนเลยแต่เท่านึงมันจะขยับขยาย
อืม อืม อืม
มันจะมีเส้นทางในการเติบโตมันมีอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ว่าเราก็บอกไม่ได้พี่มันทางใครทางมันจริงๆ
แล้วแล้วในในเคสที่เขาคือเขาอยากให้กำลังใจแหละแต่เขา ไม่รู้ว่าเขาจะให้กำลังใจอย่างไร มัน
ถ้าปกติทั่วไปอ่ะอย่างป้อมเคยบอกไปว่าจริงๆการให้กำลังใจที่ดีที่สุดคือการฟังพี่ ฟังและห้ามตัดสินจบ
โอเค อืมอืมเห็นด้วย
เราไปนั่งฟังใครสักคนพูดอะไรให้อย่างแล้วฟังอ่ะนั่นคือการให้กำลังใจที่ดีที่สุดพี่ไม่ต้องมีคำคม
อืม อืม อืม
ไม่ต้องมีอะไรไปบอกเขา
อืม
นั่งฟังเขาจนจบ
พี่ถึงทำพี่ถึงทำรายการพอดแคสต์ไงเพราะกูชอบฟัง
รับฟังเขา
<laughs>
อ๋อแล้วมา
เออเออเออ
ไม่แค่นั้นเลยแล้วมันรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่การให้กำลังใจที่ดีที่สุด
อืม
ฟังแล้วก็อย่าตัดสินจบเลย
อืม อืมอืมดี
ส่วนออนไลน์ก็ผมว่าออนไลน์ก็มีวิธีการเยอะแยะเนาะคอมเมนต์กดไลค์แชร์อะไรมันก็มีวิธีการให้กำลังใจในรูปแบบของเขาไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดในชีวิตจริงๆเนี่ยที่เราจับต้องกันได้เรายังทำไม่ได้เลยอะ
อืม อืมอืม อืมอืม อืม
ออนไลน์ก็ปลอม
คือมันไม่จำเป็นต้องหล่อก็ได้อะนึกออกป่ะ
ใช่ครับผม
เออมันมันแต่มันเป็นมันต้องออกมาจากใจอย่างที่ปั๊มบอก
มันต้องมันต้องจริงใช่บางทีคำมันสวยมากไม่ success เลย
ใช่ป่ะ เออมันต้องออกมาจาก เออ เออ
บางทีเป็นคำธรรมดามากแต่แบบคนมันรู้สึกได้อะ
เออ อืมเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะเริ่มก็เริ่มจากความเป็นตัวตนของตัวเอง
ใช่ครับหาสไตล์
ทำอะไรที่มันง่ายที่สุด เมื่อกี้อะไรนะ เข้าถึงเข้าถึงได้
อ่า
ธรรมดาแล้วก็อะไรกันนะ
อ่าแล้วก็ห้ามหายไป
ห้ามหายไป <laughs> ไม่ได้ตาย
<laughs> แต่ห้ามหายไปนี่ยากหน่อย
เออเออเออก็โอเคอันนั้นก็คือข้อเสนอแนะนะครับที่ปั๊มมีสำหรับคนที่ต้องการสร้างแรงบันดาลใจ
<laughs> ครับผม ครับ
นะครับทีนี้คำถามสุดท้ายครับปั๊มครับ
ครับผม
จะได้กลับบ้านแล้วครับจะได้ไปกินจะได้ไปกินหมูกระทะแล้ว
<laughs> โอเค
เอ่อคำถามสุดท้ายครับสำหรับปั๊ม แรงบันดาลใจคืออะไรครับ
<laughs> สำหรับปั๊มแรงบันดาลใจมันเหมือนกับ ถ้าพูดแบบ ง่ายๆกันเนาะพี่เนาะไม่รู้
กูขอกูขอหล่อๆนะขอหล่อๆอ่ะ
ไม่ได้เตรียมมาเลย
<laughs> จัดเสียงตบมืออ่ะล้อเล่นเอาใหม่
จริงๆอ่ะผมว่าแรงบันดาลใจอ่ะผมผมเปรียบเทียบมันเป็นอะไรไม่ได้อ่ะแต่แรงบันดาลใจมันทำให้ใจพอง
อ่า อ่า
เหมือนเราเดินไปปุ๊บเห็นคนผอม ใจมันพองเราอยากผอมแบบนี้เราเดินไปปุ๊บเห็นคนมีบ้านสวยๆแล้วใจมันพอง
อ่า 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 อ่า
ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำใจคุณพองอ่ะนั่นคือแรงบันดาลใจ
โอ้โห อันนี้ต้องตบมือ
<laughs>
<laughs> กูรอ ตั้งแต่เช้ามากูรอตอนนี้แหละ
โอ้ยรอดแล้ว
<laughs> โอเคก็เอาละครับวันนี้เราก็พอสรุปกันได้แล้วนะครับว่าว่าไอ้กว่าที่จะมาเป็นคนที่คอยสร้างกำลังใจให้กับคนอื่นเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายอะเนาะ
<laughs> ครับ ครับผม ใช่ครับ
เนาะ สำหรับพี่เนี่ยพี่เชื่อว่า แรงบันดาลใจเนี่ยมันคงเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรความรู้สึกที่สามารถสื่อถึงถึงคนอื่นสื่อสื่อถึงกันและกัน
อืม ครับผม
นะครับ แล้วก็ไอ้ไอ้ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยที่เราสื่อถึงกันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดแรงบันดาลบันดาลใจขึ้นมาหรือทำให้ใจเราพองเหมือนเมื่อกี้ที่ปั๊มบอก
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
เนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอบคุณปั๊มมาก
ขอบคุณเหมือนกันครับพี่ครับผม
นะครับ พี่ก็ขอให้ปั๊มมีความสุขแล้วก็สนุกสนุกกับสิ่งที่ทำต่อไป
ได้ครับ ยินดีครับผม
นะครับเพราะว่าพี่เชื่อว่า ทุกคนน่ะแหละมันก็ยังต้องการสิ่งที่เรียกว่ากำลังแรงบันดาลใจอยู่
ใช่ครับผม
นะครับถ้าคุณชื่นชอบแรงบันดาลใจที่เราสองคนมอบให้ในวันนี้นะครับก็ฝากติดตามรายการ The Moment Podcast นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด MOMENT ดีๆนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่า MOMENT ดีๆมีได้ทุกวันครับสำหรับวันนี้เราก็สวัสดีนะครับปั๊ม
ครับผม สวัสดีครับพี่ครับ เป็นชาวนาพี่เป็นคนปกติธรรมดารับจ้างอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เนื่องจากพ่อผมคนชอบวาดรูปมากเขาก็จะวาดติดตามแบบผนังบ้าน
ครับ ครับ อ๋อได้จากพ่อ เออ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 
ตู้เสื้อผ้ามือบอลเนาะพ่อมือบอลเหมือนกันนะ
เออ
วาดอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นเด็กที่เห็น การ์ตูนเจ้าหญิงเอยการ์ตูนเอยตามตู้เสื้อผ้า
เออ